ตัวนี้นะครับ ตัวบนนะครับผม ตัวบนจะเป็น สวิตช์ เปิด side dot แล้วก็หัวนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเปิดตัวบนเนี่ยนะครับ จะเป็น side dot กับตรงที่หัวนะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับผม จะเป็นด้านล่างเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ ข้างบนจะเป็นสีไอซ์บลูนะครับ ประมาณนี้ ก็ รูที่ชาร์จนะครับผม สายชาร์จนะครับ มันจะมีไฟสีแดงๆออกนะครับ อ่า เวลา ชาร์จนะครับ จะมีสีแดงออกนะครับผม
กระโดดกอดลูกชายค่ะ กระโดดกอดลูกชายอย่างแรกที่อยากทำที่สุด
ย้อมแล้วก็เคลือบคอเรียบร้อยนะครับ
ติดต่อไม่ได้คือว่าลูกตายอย่างเดียวแต่พอเขาไม่ตายแม่ก็ดีใจสุดๆเลย แม่พูดค่ะแม่ถามว่าพอคุยกับแม่ประมาณสองทีเขาบอกว่า
นี่นะครับ งานนะครับผม
ถามว่าเป็นอะไรมั่งเขาไม่ให้พูด
เอ่อฝังถ่านไว้ตรงนี้นะครับ ถ่านนะครับ ใช้แบบระบบชาร์จถ่านในตัวนะครับผม
จะกระทบตรงน้องเขาบอกไม่ให้พูดอะไรเลย
นี่แบบไม่ไม่ไม่เปิดไฟนะครับ แบบ เอ่อเปิดไฟไว้นะครับมันไฟก็จะออกประมาณนี้ถ้าปิดไฟมันก็จะมืดกว่านี้นะครับ
ตีสองที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นของอิสราเอลกลุ่มฮามาสได้ปล่อยตัวประกันชาวไทยเพิ่มอีกสี่รายอยู่ที่โรงพยาบาลที่อิสราเอลเขาจัดไว้ให้ ตรวจสุขภาพกันอยู่นะครับโดยมีเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตดูแลให้ความช่วยเหลือ